สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ห้องข่าวข้างบ้านครับ วันนี้เรามาเจาะลึกความขัดแย้งทางการเมืองที่พุ่งเป้าไปที่ความจริงใจของรัฐบาล ในการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติ ซึ่งเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศ และเป็นประเด็นที่นายกรัฐมนตรีอนุทิน ชาญวีรกูลถูกจับตาอย่างหนักหลังจากมีภาพปรากฏร่วมกับบุคคลที่เชื่อมโยงกับเครือข่ายสแกมเมอร์หมื่นล้าน วันนี้เราจะมาฟังเสียงวิเคราะห์จากพรรคประชาชนที่ออกมาท้าพิสูจน์ความจริงใจของรัฐบาล และเสียงโต้กลับที่ดุเดือดของนายกอนุทินที่โวว่ารัฐบาลนี้กล้าทำในสิ่งที่รัฐบาลก่อนๆไม่กล้าทำครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ท่าทีของพรรคประชาชนโดยคุณพริษฐ์ วัชรสินธุ สสแบบบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคที่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ภาพของนายกอนุทิน ร่วมเฟรมกับนายเบนจามิน เมาเออร์เบอร์เกอร์ หรือที่รู้จักกันในนามนายเบ็น สมิดปรากฏสู่สาธารณะ คุณพริษฐ์ได้กล่าวว่าหลังจากที่นายกอนุทินเข้ามาชี้แจงเมื่อวานนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะพิสูจน์ว่ารัฐบาลมีความจริงใจจริงจังในการแก้ปัญหานี้หรือไม่ หรือรัฐบาลมีความเกรงใจบุคคลใดที่มีความเชื่อมโยงกับเครือข่ายสแกมเมอร์หรือไม่ ไม่ใช่คำพูดของนายกรัฐมนตรี แต่เป็นการกระทำของนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลต่างหากครับ คุณพริษฐ์มองว่าการที่สำนักงานปปง.ออกมาแถลงข่าวเป็นเพียงการนับหนึ่งเท่านั้น หลังจากนี้ท่านจึงเชิญชวนทุกภาคส่วน รวมถึงประชาชนทุกคนให้จับตาดูอย่างใกล้ชิด ว่ารัฐบาลจะเดินหน้าขยายผลจากการแถลงข่าวของปปง.อย่างไร ตัวอย่างรูปธรรมที่คุณพริษฐ์ยกมานั้นน่าสนใจอย่างยิ่งครับ ท่านกล่าวว่าการยึดทรัพย์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้เป็นเพียงการยึดทรัพย์ชั่วคราวภายในกรอบเวลา 90 วัน ซึ่งเป็นช่วงที่เปิดโอกาสให้ผู้ถูกยึดทรัพย์เข้ามาชี้แจง ดังนั้นสิ่งที่สังคมต้องติดตามอย่างใกล้ชิดคือ เมื่อผ่าน 90 วันไปแล้ว การยึดทรัพย์เหล่านี้จะเกิดขึ้นจริงและถาวรต่อไปหรือไม่ นี่คือบทพิสูจน์แรก บทพิสูจน์ที่ 2 คือ การขยายผลในการออกหมายจับ หรือการยึดทรัพย์บุคคลอื่นที่มีความเชื่อมโยงกับเครือข่ายสแกมเมอร์ที่มีฐานอยู่ในประเทศไทยอีกหรือไม่ คุณพริษฐ์เชื่อว่าหลายคนตั้งข้อสังเกตว่ามูลค่าที่ถูกยึดทรัพย์เบื้องต้นนี้ ครอบคลุมมูลค่าทั้งหมดที่เป็นทรัพย์สินที่ได้มาจากการหลอกลวงประชาชนแล้วจริงหรือไม่ การกระทำของรัฐบาลจึงจะเป็นตัวพิสูจน์ความจริงใจ และขยายผลให้เห็นเป็นรูปธรรมครับ นอกจากนี้คุณพริษฐ์ยังได้ให้คำแนะนำเชิงสร้างสรรค์ไปยังนายกอนุทิน ที่เพิ่งมีการชี้แจงเป็นภาษาอังกฤษบางคำ ท่านมองว่า หากนายกอนุทินอยากใช้ภาษาอังกฤษให้เป็นประโยชน์ สิ่งสำคัญที่สุดคือการพยายามประสานความร่วมมือกับเวทีนานาชาติ เพราะปัญหาสแกมเมอร์เป็นเรื่องที่กระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินของคนในหลายประเทศ และนานาชาติเองก็รู้ดีว่า การจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ ต้องอาศัยประเทศไทยครับ เหตุผลก็คือประเทศไทยมีภูมิศาสตร์ที่อยู่ระหว่างสองชายแดน ที่ถูกมองว่าเป็นฐานของศูนย์สแกมเมอร์ ดังนั้นไทยจึงต้องใช้ประโยชน์จากความร่วมมือในระดับนานาชาติในการแก้ปัญหานี้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลและทรัพยากร รวมถึงการพูดคุยวางมาตรฐานในเรื่องของการฟอกเงิน ให้เป็นมาตรฐานเดียวกันทุกประเทศ และการอาศัยความร่วมมือในการดำเนินคดีผู้กระทำความผิดที่มีการเดินทางไปมาระหว่างประเทศ
ประเด็นที่ 3 ที่คุณพริษฐ์ตั้งข้อสังเกตไว้อย่างเจ็บปวด คือเรื่องหลักสูตรของหน่วยงานรัฐครับ หลังจากที่ได้ฟังคำชี้แจงของผู้มีอำนาจที่ปรากฏภาพ ร่วมกับบุคคลที่เชื่อมโยงกับเครือข่ายสแกมเมอร์คำชี้แจงหลายครั้งคือเจอกันตามหลักสูตรต่างๆ เช่นหลักสูตรวปอ หรือการร่วมงานเลี้ยงในหลักสูตรของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ คุณพริษฐ์จึงตั้งคำถามว่าถึงเวลาแล้วหรือไม่ที่เราต้องมาทบทวน หรือพิจารณายกเลิกหลักสูตรเหล่านี้ครับ ที่ถูกจัดโดยหน่วยงานภาครัฐมากขึ้นเรื่อยๆ เช่นหลักสูตรของศาลรัฐธรรมนูญ หลักสูตรของศาลยุติธรรม หลักสูตรของปปช.เป็นต้น ท่านเคยตรวจสอบผ่านกลไกของกรรมาธิการ และหน่วยงานที่มาชี้แจงก็ให้เหตุผลว่า เป็นความพยายามเพื่อสร้างความรู้ระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน แต่คุณพริษฐ์ตั้งคำถามกลับไปว่า หากหลักสูตรเหล่านี้สร้างประโยชน์ได้จริงในเรื่องการเรียนรู้ ไม่ได้มีไว้เพื่อการสร้าง connection เป็นหลัก ทำไมจึงไม่ค่อยเห็นผลงานความร่วมมือที่เป็นรูปธรรมจากผู้เข้าเรียนเลย สิ่งที่น่าสังเกตอีกอย่างคือทำไมจึงไม่มีความพยายามในการปรับรูปแบบหลักสูตร เพื่อลดความเสี่ยงของการหล่อเลี้ยงระบบอุปถัมภ์ครับ เช่น การปรับการเรียนการสอนเป็นรูปแบบออนไลน์ หรือการเผยแพร่องค์ความรู้จากหลักสูตรในโลกออนไลน์ คุณพริษฐ์มองว่า ประโยชน์ในเรื่องการเรียนรู้มีจริงหรือไม่เป็นสิ่งที่ตั้งคำถามได้ครับ แต่สิ่งที่เห็นชัดเจนคือข้อเสียหรือความเสี่ยงเรื่องระบบอุปถัมภ์ครับ เพราะกลายเป็นว่าหลักสูตรเหล่านี้รวมตัวรัฐจากหลายหน่วยงานและภาคเอกชน ซึ่งมีความเสี่ยงในการเอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกัน ท่านใช้คำว่าหลักสูตรเหล่านี้กลายเป็นทำเลทอง หรือศูนย์บริการครบวงจร One Stop Service ที่ทำให้ผู้มีอำนาจและภาคเอกชน สามารถเข้าถึงผู้มีอำนาจในทุกแวดวงของประเทศได้อย่างง่ายดาย คุณพริษฐ์มองว่านี่เป็นเรื่องตลกร้ายครับ ที่หลักสูตรซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันความมั่นคงของประเทศ กลับถูกตั้งคำถามว่ากำลังกลายเป็นการสร้างพื้นที่ให้บุคคลที่มีความเชื่อมโยงกับเครือข่ายสแกมเมอร์ ซึ่งเป็นหนึ่งในภัยความมั่นคงของประเทศ เข้าถึงผู้มีอำนาจรัฐอย่างง่ายดาย เช่นนั้นหรือไม่ นี่คือการวิเคราะห์ที่แหลมคมจากพรรคประชาชนครับ
และในวันเดียวกันนั่นเอง นายกรัฐมนตรีอนุทิน ชาญวีรกูลได้ออกมาโต้กลับอย่างดุเดือดต่อเสียงวิจารณ์ที่ถาโถมเข้ามา รวมถึงการกล่าวหาจากพรรคเพื่อไทยว่า การปรับเปลี่ยนตำแหน่งของท่านเป็นเพราะการทำงานที่ห่วยหรือไม่มีประสิทธิภาพครับ นายกอนุทินเริ่มต้นด้วยการโวเรื่องผลงานการปราบสแกมเมอร์ ท่านถามกลับว่าเคยมีรัฐบาลไหนเคยยึดทรัพย์และเงินทีเดียวหมื่นล้านบาทบ้าง เคยมีใครประกาศชื่อคนที่อยู่เมืองไทยมานาน และมีเครือข่าย ซึ่งที่ผ่านมาทุกคนเงียบกันหมด มีรัฐบาลไหนที่ทำได้แบบนี้ ท่านประกาศว่ารัฐบาลนี้กล้าประกาศชื่อสแกมเมอร์และเส้นทางการเงิน ยึดทรัพย์ อายัดทรัพย์ บ้านที่ดิน เรือยอชต์หุ้น รถ มูลค่ากว่า 386 ล้านเหรียญสหรัฐ เมื่อยึดเสร็จแล้วก็ยังมีคนถามว่าทำไมไม่ดำเนินคดี ท่านจึงต้องชี้แจงว่าการอายัดต้องไปดำเนินคดีต่อตามขั้นตอน นอกจากนี้ยังมีการจับเครื่องขุดบิตคอยน์มูลค่ากว่า 3-4 พันล้านบาท ซึ่งท่านชี้ว่าคนเหล่านี้นอกจากจะก่ออาชญากรรมแล้ว ยังมีการลักไฟใช้ สร้างความเสียหายไปแล้วประมาณ 2,000 ล้านบาท ท่านย้ำว่าไม่เคยมีรัฐบาลไหนไปดูแล แต่รัฐบาลนี้เชิญผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค มาพูดคุยและสั่งดำเนินการ ท่านใช้คำว่าขนาดไอ้พวกจีนเทา ไอ้จีนสับปะรังเคพวกนี้มันยังใช้ ขนาดมันเป็นคนต่างชาติ มันยังแอบใช้ไฟของคนไทยได้ แล้วขาใหญ่ประเทศไทยมีหรือเปล่า ก็ต้องดู ซึ่งท่านเชื่อว่าจะเกิดการขยายผลมากมาย ในส่วนการเมืองที่มีคนมาบอกว่า ท่านถูกปรับออกจากกระทรวงมหาดไทยเพราะทำงานช้าไม่มีประสิทธิภาพ ท่านฉุนขาดและตอกกลับไปทันทีครับ ท่านอ้างถึงผลโพลในยุครัฐบาลเศรษฐาทวีสินและแพทองธารชินวัตรว่า นอกจากสองคนนี้แล้วตนก็เป็นลำดับสองพรรคเพื่อไทยเองยังไม่ได้ลำดับสองเลย และลำดับสองของท่านก็ทิ้งลำดับสามห่างด้วย ท่านกล่าวว่าเวลาพูดก็พูดไปเรื่อย คนไม่รู้เรื่อง คิดอะไรไม่ได้ก็โทษโน่นโทษนี่ไว้ก่อน แต่ของตนชัดเจน ท่านกล่าวว่าหากห่วยจริงไม่มีประสิทธิภาพจริง คนที่ขอให้ตนออกจากกระทรวงมหาดไทยที่รับผิดชอบความมั่นคง จะเอาคนห่วยๆไปดูแลชีวิตประชาชนในกระทรวงสาธารณสุขจะยิ่งหนักไปกว่าเดิมหรือ ท่านยืนยันว่าแสดงว่าไม่ได้ห่วยหรอก เพราะอดีตรองนายกและรัฐมนตรีท่านอื่นก็ชมว่าทำงานได้ดี การที่ถูกปรับไปอยู่สาธารณสุข ก็พิสูจน์แล้วว่า คนที่แต่งตั้งเห็นว่าตนทำงานได้ดี ไม่เช่นนั้นคงไม่เอาคนไม่ได้เรื่องไปดูแลชีวิตประชาชน ท่านจึงคิดว่าคนที่ออกมาให้สัมภาษณ์แบบนั้น รอให้คนที่อยู่ในการพูดคุยมาให้ข้อมูล ให้คนที่รู้เรื่องออกมาให้ข้อมูลดีกว่า ส่วนคนที่ไม่รู้เรื่องอย่าไปฟัง เพราะเขามาไม่ถึง เมื่อถูกถามถึงกรณีที่คุณแพทองธารโพสต์ข้อความเอ้า หลังมีการเสนอข่าวเรื่องนายเบ็น สมิด นายกอนุทินก็ตอบสั้นๆว่าท่านรู้เรื่องดีหมด เพราะเวลาที่คุยกันก็มีทั้งตน มีนายกอิง และมีนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริยเดชเลขาธิการนายกในขณะนั้นด้วยทุกอย่างก็ผ่านไปหมดแล้ว ครับ นี่คือสงครามการเมืองที่ดุเดือดที่สุด ที่ผู้นำรัฐบาลออกมาโต้กลับอย่างไม่ไว้หน้าด้วยผลงานการปราบอาชญากรรม และสถิติความนิยมในผลโพลซึ่งถือเป็นการท้าชนพรรคเพื่อไทยอย่างตรงไปตรงมาครับ สำหรับวันนี้เวลาของห้องข่าวข้างบ้านหมดลงแล้วครับ หวังว่าข้อมูลในวันนี้จะทำให้คุณผู้ฟังเห็นภาพเบื้องหลังการเมืองไทยได้ชัดเจนยิ่งขึ้น พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ